สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Farming Simulator ในภาคที่ ยี่สิบสาม เป็นเกมที่โด่งดังในเวอร์ชัน พี ซี แล้วก็เปิดให้บริการในเวอร์ชันมือถือ Android แล้วก็ iOS เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่ของทางค่ายใหม่ที่เปิดให้บริการนั่นเองนะครับ จะเป็นคนละเวอร์ชันกับที่ผมเคยแนะนำไปเมื่อ ห้า เดือนที่แล้วเนาะเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมทำฟาร์มชื่อดังนั่นเองนะครับนะนี่ครับดูบรรยากาศกราฟิกในเกมครับเราเดินไปไหนมาไหนได้ด้วยนะออกมาที่ถนนได้ปะออกมาได้นะครับคือแบบแจ่มเลยอ่ะเนี่ยเดินเข้าป่าได้ด้วยนะดูดิอันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับที่เปิดให้บริการโดยค่าย Netflix อีกแล้วนะครับช่วงนี้ก็มีเกมดีๆมาเนาะสำหรับเกมค่ายนี้นะครับก็เล่นได้เฉพาะคนที่มี ไอ ดี ของทางค่ายเขานั่นเองท่านผู้ชมครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะครับผมนะเดี๋ยวเริ่มสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ลองครับอ่าขึ้นนะครับดูบรรยากาศนะจะลองเล่นให้ดูนิดหน่อยนะครับอ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคันเร่งนี่ครับใครอยากจะเป็นเกษตรกรนะครับผมเราก็ฝึกในเกมแบบนี้กันไปก่อนนะก่อนจะไปฝึกในโลกความเป็นจริงไม่ใช่ละเอ้ยเบื่อการทำฟาร์มแบบปกติใช่ไหมมาลองเล่นเกมนี้กันนะครับนี่แจ่มเลยนะแจ่มเลยแจ่มเลยนี่ใครเขาแบบทำรถแล้วก็ขับกันแบบนี้ <laughs> มีแค่ผมแล้วมั้งไม่ตรงเลยนะแล้วโอเคเอาเป็นว่าอ่าสมมติว่ามันตรงแล้วกันนะครับประมาณนี้ <laughs> แล้วก็ในร้านพวกนี้นะครับมันจะมีพวกแบบรถต่างๆนะครับที่เป็นรถที่เกี่ยวกับการเก็บข้าวทำฟาร์มอะไรแบบนี้นะครับมีเต็มไปหมดเลยส่วนใหญ่ผมก็แทบจะไม่รู้จักเลยนะครับนะเออเนี่ยพวกรถพวกนี้เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้อีกนั่นเองนะครับนอกจากที่เรามีอยู่แล้วนะโอเคเดี๋ยวผมออกแล้วกันนี่อันนี้ก็จะเป็นรถอันนึงนะคือในเกมนี้มีอะไรต้องทำเยอะมากท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพามาดูอ่ะตัวนี้คืออย่างมันเข้ามาแล้วไม่มีอะไรโอเคเดี๋ยวมันเข้าบ้านได้ด้วยเหรอในตอนนี้เหมือนตอนนั้นที่ผมเล่นมันยังไม่ยังไม่แบบในช่วงแรกยังไม่ให้ทำอะไรเยอะเลยเนาะเดี๋ยวลองเข้าไปในบ้านดิมีเลี้ยงสุนัขได้ด้วยอ่ะ เปิดบ้านได้ไหม อ๋อ ผมแค่เข้าไปนอนเฉยๆ แล้วก็ออกมา วันเวลาเปลี่ยนไปนะครับ กลางวันเป็นกลางคืน กลางคืนเป็นกลางวัน เฮ้ย ช้าไปแล้วพี่ กดออกไม่ได้ด้วยนะ นี่ครับ เช้าแล้ว ตรงนี้ล่ะ อ่า เดี๋ยว เอาน้องหมามาดิ อ๋อ เป็นรูปเท้าผมก็คิดว่ารูปเท้าสุนัขที่ไหนได้ให้เลี้ยงไก่ อ่ะ ซื้อมาหน่อย สี่ตัวครับ โอเคไปดิ จ่ายไปดิ เงินมีอ่ะ สี่ตัว ซื้อเพิ่มอย่างละสี่ตัวไปเลย โอเค จัดไปไปรุ่น นี่ นี่ครับ ตอนนี้เราฟาร์มไก่แล้วก็แบบ เต็มไปด้วยแล้วนะ เต็มไปด้วยไก่ของเราแล้วนะ เราเข้ามาแล้ว เฮ้ย คือเขาออกแบบรายละเอียด อ๋อ จะตีกันละ จะตีกันละ <laughs> เขาออกแบบรายละเอียดได้แบบโอเคอยู่นะ นะ เดี๋ยวเรามาสำรวจทางนี้กันบ้าง ปุ๊บ ตัวนี้มีอะไร อ่ะ ไม่มีอะไรนะครับ จริงๆ รถคันอื่นๆ เราก็สามารถเอาไปขับได้นะ คือมันจะมีภารกิจให้เราทำอยู่จริงๆ ถ้าเราเล่นในช่วง tutorial อะครับ มันจะมีภารกิจให้เราทำนะ ว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับ เขาจะสอนนะครับในการขับรถหว่านเมล็ดหรืออะไรแบบนี้นะครับ ภารกิจการจอดรถ นี่ก็ลองเอามาขับให้ดูเฉยๆนะ ลองเอามาขับให้ดู test เฉยๆ test เฉยๆ อันนี้เหมือนจุด save อะครับ นี่ล่ะ อันนี้เหมือนจุด save นะ แล้วก็มีคันนี้ อ่า เดี๋ยวเดินเข้าไปสิ นี่ครับ อ่ะ ไปครับ อันนี้คืออะไร อ๋อ มันจะเป็น map สามารถสร้างงานได้ด้วยนะครับ ในส่วนของ job job success โอเค ออกตัวแล้ว ไปกันครับ เดี๋ยวเราต้องขับออกไปนอกเมืองดูนะ แล้วก็รถแต่ละคันนะครับ มันจะมีในส่วนของตัวน้ำมันด้วยนะ เดี๋ยวลองขับออกไปนอกเมืองดูว่าจะเป็น Open World ขนาดไหนนะ ไปละ มีพวกรถ เอ็น พี ซี วิ่งในแมปด้วยนะครับนะ เกมนี้เราเล่นอยู่คนเดียวนะครับ ทำฟาร์มทำสวนนะ วิ่งเข้าไปสวนชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อยดิ อ่ <laughs> ภาพนี้แบบใช้ได้เลยนะ คือผมบอกเลยว่ามันดูสวยกว่าในเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ที่ผมเคยลงไปเมื่อประมาณสัก สี่ห้า เดือนที่แล้วนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะ เออ เนี่ยเดี๋ยวมาจอดตรงนี้แล้วกัน อันนี้บ้านใครแล้วเนี่ย จริงๆอะครับแผนที่มันจะมีบอกนะว่าอ่าเราไปซื้อของตรงไหนบ้างมีปั๊มน้ำมันมีอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยเขาก็มีบอกนะว่าอ่ามีอะไรอยู่ตรงไหนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพื้นที่พวกเนี้ยเราสามารถซื้อเพิ่มเติมได้อีกนะครับเนี่ยมันก็มีราคาอยู่นะเวลาสมมติว่าเราทำไร่ทำสวนแล้วนะครับอันนี้ก็พามาดูในส่วนของเครื่องมือต่างๆนะครับผมไม่ได้ทำไร่อะไรให้ดูนะ เออ แล้วก็ตัว option ของเกมนี้นะครับก็มีในส่วนของตัวบอกนะว่าในแต่ละเดือนนะครับจะมีสภาพอากาศเป็นยังไงนะตรงนี้ก็ช่วยให้เราเวลาทำฟาร์มอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกราคาผลผลิตต่างๆนะครับ เนี่ยราคาแบบที่เราจะหว่านเราจะปลูกนู่นนี่นั่นนะครับเนี่ย มีเยอะนะเอาไปแปรรูปได้อีกนะ นี่ นี่ครับกุ๊กไก่ของเรา อ่า ก็มีค่อนข้างเยอะนะ product production อันนี้ราคาอ๋อมันก็ดูมันก็รวมๆอยู่แล้วนะครับ อยู่ในนี้นะครับนี่รถ สัตว์ อ่าเหมือนเคยเห็นว่ามันมีวัวด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าในเกมจริงๆแล้วมันจะมีวัวเหมือนที่ผมเคยเห็นหรือเปล่าผมก็คุ้นๆนะว่า มันเหมือนมันจะมีวัวด้วยนะครับ เดี๋ยวลองลองออกจากเกมดูนะครับ นี่อันนี้หน้าเกมนะเรากลับมาที่หน้าเกมก่อนนะครับหน้าเกมครับอ่ามันก็จะเป็นนี่ครับ Farming Simulator ภาคยี่สิบสามนะครับแล้วก็เปิดให้บริการโดยค่ายนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถทำการสร้าง new game ได้เลยนะสมมติว่าเราอยากจะเล่นใหม่นะครับแล้วก็ สามารถเลือกแมปได้นะมันจะมีอยู่สองแมปนะครับ นี่ครับก็มาเหมือนเดิมนะ แล้วก็แค่แบบเปลี่ยนพื้นที่นะครับมันก็จะใหญ่ขึ้นนะอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ เห็นไหม น่าสนใจนะสำหรับเกมทำฟาร์มดีๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ค่ายนี้นะครับเอาเกมดีๆมาให้เล่นเยอะมากนะช่วงหลังพยายามนำเข้าเกมมาโคตรเยอะเลยนะเอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ